สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมฮีโร่ฮิวใจ เพื่อนใหม่สุดจึ้ง ตัวตึงเอเชีย
ข่าวแรกจะพาไปตรวจสอบในเรื่องของภาพรวมสถานการณ์น้ำรวมไปถึงดินฟ้าอากาศนะครับซึ่งล่าสุดปรากฏว่าที่ลำปางก็เดือดร้อนเป็นวงกว้างจากปัญหาน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินครับ เจ้าหน้าที่สำรวจผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากจากดอยขุนตาลลงสู่ลำน้ำแม่ตาลแล้วก็ล้นทะลักท่วมบ้านประชาชนในพื้นที่หลายตำบลของอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางล่าสุดปรากฏว่าหมู่บ้านในตำบลเวียงตาลสะพานกลางหมู่บ้านที่ใช้ข้ามลำน้ำแม่ตาลก็ถูกน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกัดเซาะคอสะพานจนพังเสียหายรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เพราะกังวลว่าอาจที่จะได้รับอันตรายจึงส่งผลทำให้บ้านเรือนมากกว่า50หลังที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของลำน้ำไม่สามารถนำรถข้ามออกมาได้ครับ ทางหมู่บ้านได้มีการรายงานให้กับฝ่ายปกครองอำเภอห้างฉัตรรับทราบเพื่อประสานให้จัดเครื่องจักรกลหนักให้เร่งมือเข้ามาซ่อมแซมในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเร่งด่วนเพื่อส่งผลให้ชาวบ้านนั้นสามารถกลับมาใช้เส้นทางข้ามสะพานได้ตามปกติครับ ด้านถนนสายเลี่ยงเมืองลำปางเส้นทางเกาะคาห้างฉัตรพบว่ามีน้ำท่วมถนนสูงมากกว่า1เมตรขณะนี้เริ่มกลับเข้าสู่ปกติแล้วรถทุกชนิดผ่านไปมาสัญจรได้แต่พื้นที่ลุ่มต่ำทั้งตามถนนและบ้านเรือนนั้นยังพบว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ครับ ส่วนสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทล่าสุดปรากฏว่าพบว่ามีน้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงได้มีการปรับเพิ่มอัตราการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนไปที่ประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อให้สอดรับกันกับปริมาณน้ำที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นและสร้างพื้นที่ว่างในลำน้ำรองรับมวลน้ำจากทางตอนบนของไทย ผลจากการเพิ่มอัตราการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาส่งผลทำให้น้ำท้ายเขื่อนนั้นก็ยกตัวเพิ่มสูงขึ้นครับจนเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนที่ตำบลหาดอาสาบางส่วนอยู่นอกคันกั้นน้ำน้ำเนี่ยมีขนาดสูงอยู่ที่ประมาณ 10-30 เซนซึ่งทางเทศบาลต้องมีการวางแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ชั้นใน ส่วนชาวบ้านในพื้นที่หลายครอบครัวก็เปิดใจนะครับว่าตอนนี้ได้มีการออกมาสร้างเพิงพักชั่วคราวริมถนนด้วยความไม่ไว้วางใจในเรื่องของภาพรวมน้ำในตอนนี้หลายคนก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้คงต้องมีการเร่งขนย้ายเข้าของออกจากบ้านเพื่อลดความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมอีกด้วย
เพราะวันนี้ 1,800แล้วเนี่ย เริ่มลดแล้ว ไม่ทัน ใช่
ส่วนกรมอุตุของไทยออกมาประกาศว่าตอนนี้เมืองไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักบางแห่งจึงแนะนำว่าให้ประชาชนนั้นระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้อีกด้วย สำหรับพื้นที่ที่คาดว่าจะกระทบในวันนี้มีเกือบ 40 จังหวัดด้วยกันนะครับโดยที่ภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกหนักมากที่สุด70%รองลงมาก็คือพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกลงมาที่ประมาณ60%ครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังปานกลางโดยคลื่นจะมีความสูงได้ระหว่าง 1-2 เมตรในขณะที่ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงได้ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นนั้นอาจมีความสูงได้มากกว่า 2 เมตรครับแนะนำว่าให้ชาวเรือนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงสำหรับการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอีกด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ